ค่ะวันนี้พามา ปอกทุเรียนหมอนทองกันบ้านที่ภูเก็ตนะคะ ก็ <laughs> จะเลอะเลอะนิดนึงเนาะมากันแค่สองคนผัวเมีย ก็จะปอกกินเดี๋ยวปอกรอน้องบุ๋มเขาด้วยค่ะ ลุงพันเอาของขึ้นบ้าน
แล้วนั่นข้อมือเป็นอะไรอ่ะ
บุ๋มมาแล้ว <laughs>
ทำไมเปิดประตูนั้นไว้อ่ะ
สามีฉันนะสิ แต่เอาจากพี่วันมาเมื่อกลางวันเมื่อเย็นเนี่ย
โอ้ยเหลูกเล็กนี่น่ารักนี่
ไหน ลูกเล็กที่ไหนนั้นผ่าแล้ว มันจืดๆหน่อยๆพี่ก็เลยบ่มมันไว้
ทำอะไรไม่ได้สิเอาแก๊สไอ้ถังแก๊สเอาไปแล้ว
ไม่ทำหรอก แค่ไม่กี่วันนี้ เกียดทำ นี่แค่นี้มันก็ออกแล้วนี่ มันเต็มที่แล้ว
แล้วมือไปโดนอะไรแขนไปโดนอะไร
มันปวดของมันเองอะ ปวดไปถึงนู่นนะปวดเลย
ปวดแบบไหนอ่ะพาไปหาหมอสิ
มันเจ็บข้อมือโอ้โหหมอเขาฉีดเข้าเส้นให้แล้วรอบนึง
อ๋อฉีดยาเหรอ
เออเกือบจะหายแล้ว ไปไปมามาไม่ยกกระเป๋า บวมเข้าไปอีก ไม่ยกกระเป๋าอะบวมเข้าไปอีกนะ นี่ ชอบกินแบบไหนผมโหอันนี้มันเละอะ มันไม่เละเท่าไหร่ มันนิ่มเลย ตายวันนี้ก็ส่งไปให้แม่12ลูก ลูกใหญ่12ลูกลูกเล็ก2ลูก มันซื้อ
อ๋อนี่สวนพี่วันมีตลอดแล้ว
ใช่ กินนี้
แล้วมันไม่ถึงมันหน้าทุเรียนอีกแล้วเหรอนี่
มันจะอัพทุเรียนมันจะ เลยทุเรียนแล้ว รีบกิน
แต่อย่างของแกยังมีไง ในหัวยังไม่รู้เลยว่าบุ๋มมา
เนาะ
เออ แกก็ถามเมื่อกี้เอ้าทำไมมา เพราะบุ๋มก็ไม่ได้บอกว่าบุ๋มก็รู้กลัวเกรงใจกลัวแกงานเยอะไง
แฟนบุ๋มทำงานตลอดทั้งวันเลยนะ ทำงานตลอดเลยเนาะ
บุ๋มแงะให้เอามา
แต่บุ๋มผอมลงเนาะ
ผมเหรอ ผมอะไรพี่เอ๋
ผอมมาก
บุ๋มใส่ชุดดำไหมอ่ะ
ไม่หรอก
ไม่ผม
ผอม โอ้ มันลงมานี่ เฮ้ย อ๋อ
แล้วนี่ไปเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มาจากวันเนี่ย
แล้วทำไมยังไม่ได้กินอ่ะตอนกลางวัน
กินที่สวนอิ่มแล้ว ก็มานั่งคิดอย่าง เอาทุเรียนมาล่อผมก่อน
โอ้พี่เอ๋คิดว่าบุ๋มเป็นสายทุเรียนเหรอ
อย่างน้อยก็มีคนช่วยกินแล้ววะ
งั้นบุ๋มกินแค่เม็ดเดียวเองมั้ง
คือเห็น เรียกพี่หน่อยมากินด้วยวะ
สิงมันติดพี่หน่อยไง
อืม นี่ก็อยู่กันสบายเลยฮะ
ติดมากด้วยพี่เอ๋
ให้พี่หน่อยมาเลี้ยงเลยบุ๋ม อืม แช่แข็งนิดๆกำลังดี เอาไปเลย อืม โอ้ย นี่เละไปนิดนึง อืม มา โอ้ยทุเรียนหมอนทอง เละไปนิดนึง บอกว่าเลยนี่ปลอดสารพิษนะ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้ฉีดยานะทุเรียนนะ มา อันนี้ อยากกินกรอบนอกนุ่มใน สงสัยจะไม่ได้กินกรอบนอกนุ่มในเนี่ยเละ
โอ้โหเปิดขึ้นมาถึงกลิ่นทุเรียนน่าเดี๋ยวเย็นนี้มาต้องกิน
อยากกินกรอบนอกนุ่มในจะได้กรอบนอกนุ่มในมากินเลยบุ๋ม
เดี๋ยวหนูจะชิมให้
อร่อยมากเลยทุเรียนปลอดสารพิษนะทุเรียนพี่วันนะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะปลอด
อืม
อร่อยไหม
หวาน
หวานทุเรียนปลอดสารพิษเนี่ยแช่แข็งหน่อยๆนะ
หวานหวาน
แล้วกลิ่นเขาแล้วบุ๋มดูเม็ดสิ เนื้อเยอะเม็ดเล็กนิดเดียว นะ เนื้อเลอะ ไม่เยอะเม็ดเล็กนิดเดียว เปิดแม่เปิดตรงนี้ จริงๆนะ ตามหลักเขาต้องเปิดอยู่ตรงนี้นะ
นี่ให้ บุ๋มแกะไม่ได้กินหรอก
ไม่
เพราะแกะไม่เป็น
อ๋อไม่ถ้าทุเรียนมันสุกแล้วเขาจะเปิด
นี่เด็กนี่กินทุเรียน
มาป้าน้อยมา
แกบอกเลยป้าอยู่ที่หลานกินทุเรียนเยอะนะ
แกรู้ว่าพ่อมันรู้ว่าลูกชอบไง
ไม่มันเป็นหวัด มันร้อนใน
มันหายแล้ว
สี
เออไป
ไหนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดี
ไหนสวัสดีครับเอัอ
สวัสดีคร บ
ดู
อร่อยอ่ะ
เอาของมาต่อเอาไปอีกเหลือ3 อันมันบอก
มาป้าน้อยมากินทุเรียนมา
อันนี้อ่ะ
แล้วไม่เรียก
อันนี้อ่ะ
ลูกสาวมาด้วยอะ
อันนี้อ่ะ
ลูกสาวเกรงใจ
อะไรไงซื้อมาเผื่อ
โอ้โหดูเทที่น่ะ
ซื้อมาเผื่อ
อันนี้ก่อน
อ้าวแล้วสามีไปไหนนะ
โอ้โห ดูสิงกินสิ
กินมากินโชว์เลยแล้ว
อร่อยอร่อยไหมอร่อยไหมคะ
กินเหมือนยูริจังเลย
อย่ามาโทษยายน้อยนะต้องโทษ คุณ
คุณเอ
แม่นะ ว้าว
ไม่เผลอดูไม่เผลอ
มันเหยียบของเล่นมัน ไม่เจ็บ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 โอเคโอ
ไม่เผลอไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บลูกไม่เจ็บหร้อกไม่เจ็บ
โอ้ไม่
ไม่โดนยังไม่โดนเลย
หรอก
ไม่เจ็บไม่เจ็บอย่าร้อง
อุ้ยยุง อ๋อ
โอ้ยนี่ยุงต่อเต็มเลยเนี่ย
อ๋อ
มันเหยียบอันนี้ไงก็เลยทุบไป
มาที่ทุเรียนอีกว่าเอาอย่างน้อยตีเลยกบจะวิ่งมาต่อ โอ้ยไม่มันตกใจ
โอ้ มันไม่เจ็บหรอกแต่ว่ามัน
ถึงว่า
ตกใจ
กำลังอร่อยเลยนะ
ตกใจป้าน้อย
ดีนะเสียงมันไม่ออก อย่างนั้นพ่อมันจะยินแน่
อร่อย
มัน อร่อยอร่อยลูกไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอกลูกผู้ชาย
โอ้ยกบเมื่อกี้กบวิ่งไปนู้นน่ะสงสัยเหยียบกบกบมันไปไหน
มา
เนี่ยไม่หน่อยไม่หน่อยเพราะไม่หน่อยกินทุเรียนก็ไป
วะ กบมันไปไหนวะ
เพราะไม่หน่อยกินทุเรียนนะ
กบไปไหนวะ
ไม่ยังอ้าปากกิน
ร้องก็ร้องเหมือนอยู่ที่จังร้องก็ร้องหิวก็หิว
เต็มปากเลยอุ้ยอร่อย
มาป้าน้อยไหมกินเลย
อุ้ยอร่อยอร่อย
แต่มันนิ่มนะพี่นะ
ก็มันสุกอะ มันสุกคาต้นเลยนะเนี่ย ตะกอนป้าน้อย
เออถ้ามันแข็งกว่านี้หน่อยพอดีเลยนะ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เจ็บหน่อยๆนะ
ใช่ชอบแข็ง มันสุกคาต้นเลยอันเนี้ยปลอดสารพิษ
เก็บมาจากบ้านหรืออะไร
เก็บมาจากสวนพี่สาว
อ๋อ
อืม
มันนุ่มดีนะ <laughs> นุ่มนิ่ม อะไรตกใส่ขา อ๋อสาย
เรียกพี่หน่อยพี่เรียก
ยิ้มแล้ว
เอาเหรอเอานี่
มันร้องไม่นานหรอก
ร้อนหน่อยนะคะคุณแม่ค่ะ
เออผมยิ่งเบาบอกอย่างน้อยว่า
ฮ่ายายน้อยมันจะกินได้สักเท่าไหร่เด็ก
ไม่มันร้อนไงทุเรียนเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกนอนห้องแอร์
นอนห้องแอร์จะกลัวอะไร
นอนเหมือนอายุริจังนะกินทุเรียนเหมือนกันละบุ๋มกว่าจะนอนได้
เนี่ยพี่เอ๋หัดให้มันกินตั้งแต่อยู่ในพุง
ดิ้นทุรนทุราย <laughs> กว่าจะนอนได้อะดิ้นทุรนทุราย
โอ้โหหอมถึงข้างนอกเลย
มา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 พี่หน่อยมา
จ้า กินข้าวกันยังอ่ะ
จริง
เมื่อกี้กินในนั่นไปแล้วเนี่ยกินทุเรียนนะ
โอ้
มาปลอดสารพิษเนี่ย
อือหือ
ปลอดสารพิษ
เก็บมาจากสวนพี่สาวแก
เอาเหรอ
แกมาจากสวนพี่สาว
Oi!
โอ้ยไหน
Oi!
พี่
อร่อยอร่อย
หน่อยดูพี่หน่อยดูสิ่งกินนะ
อร่อยมาก
พี่หน่อยดูสิ่งกินนะ
Hey, de poppen.
มันสุกวันนี้นะมันสุกคาต้นเลยนะ
Der Schijntje.
มันปลอดสารพิษนะมันไม่ได้ใส่ป้ายยาป้ายอะไรเลยนะทุเรียนเนี่ย
นี่ดูสิ่งกิน อร่อยใช่ไหมลูก
อืม
Oi, oi.
ๆหมดในมือก็พอเลยนะผม
ยายน้อยนี้
อร่อยมาก
แล้วแม่มันกินด้วยเม็ดนี้ยายน้อยนี่ก็จะไม่ให้สิงกิน
ไม่ใช่เฮ้ยไม่มึงได้ยินไหมบ่าวบอก
Hey, poppen,
อ้าว
แม่
hallo.
กินสั่งดี
เห็นพอดีอยู่กับแม่แกเห็นป้อนเอาป้อนเอา
อ้าวอย่าให้ลูกผมกินนะ
อ่ามันกินได้เท่าไหร่
อืม
I can ring ما بعرف
มากินกัน
อ๋อถ่ายสดซะด้วย นะเนี่ย
That's why.
หายสด
ไลฟ์สดซะด้วยนะ
หายที
เออไลฟ์สดซะด้วยนะเนี่ย
สวัสดีป้าน้อยแล้ว
ดี อร่อย
ฝันอะไปทำหมาอย่าง
ยังไม่ได้ทำ สวยตรงไม่มีฟัน หลงยิ้มอยู่เรื่อย อ้าวแล้วแกไม่กินอ่ะ
แต่แกก็อยู่ได้นะ
กินไม่เป็นหรอก หรือได้
ไม่เหม็นเนาะ
แกเออแกก็อยู่ได้
บางคนถ้าไม่กินเขาไม่นะ
ไม่แกรัก
เหมือนพี่บ่าวอะไร
แกรักเมียแกบอกเมียเหม็นเหม็นเหม็นยังไงไม่ว่าขอให้เมียอยู่ใกล้
มีความสุข
<laughs> เมื่อคืนนะพี่นอนนะพี่นอนก่อนพี่ก็เอาหมอนข้างไปกอดพี่ก็เอาตุ๊กตาไปกอดพอพี่หลับตอนไหนไม่รู้พอพี่มาตื่นเข้าห้องน้ำอีกทีพี่เห็นโยนหมอนข้าง <laughs> มานู่นอยู่คนละฝั่งตุ๊กตาก็โยนไปเตียงแกโยนแกไม่ให้เอามากั้นกลางแกไว้โอ้ย
สอนแกพูดไทยได้เยอะแล้วเหรอ
ถามมาพูดได้เหรอ
อืม
แกฟัง
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ พูดไทยเก่งนะ speak Thailand
พี่ชายเลย